สวัสดีครับวันนี้รายการเที่ยวไปเรื่อยเปื่อย ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินสนามชัย จะชักชวนท่านผู้ชมไปไหว้พระขอพรต้อนรับปีใหม่กันที่วัดโพธิ์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกันครับ สถานีสนามชัยก็มีพิพิธภัณฑ์ใต้ดินด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจชมคลิปเต็มๆได้ที่นี่เลยนะครับ search เลยครับพิพิธภัณฑ์ใต้ดิน เมื่อเราเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นมิวเซียมสยามสามารถรับชมได้ที่นี่เช่นกันครับ search เลยครับมิวเซียมสยามนี่ไงครับมิวเซียมสยามถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับวัดโพธิ์หรือวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ซุ้มประตูมงกุฎทางเข้าจะมีตุ๊กตาสลักด้วยศิลาหน้าตาเป็นจีนนี้เรียกว่าลั่นถัน ด้านซ้ายมือก็คือช่องทางเข้าของชาวต่างชาตินะครับค่าเข้าชมคนละ300 บาทครับส่วนคนไทยเข้าฟรี วัดโพธิ์ก็ถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่1นะครับ ตรงนี้ก็คือศาลาสิริวัฒนภักดีแวะไหว้พระก่อนนะครับ มีโมเดลจำลองของวัดโพธิ์ด้วยครับ วันนี้คนเยอะมากเลยครับมีทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ เรากำลังจะเข้าไปภายในวิหารพระพุทธไสยาสน์แล้วครับ ก่อนเข้าวิหารต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่เตรียมถุงเอาไว้ให้ครับ จากนั้นก็นำรองเท้าใส่ถุงแล้วก็ถือเข้าไปด้วยคร
ถอดหมวกด้วยนะคะ
ับ
โอเค
แล้วเราก็ต้องถอดหมวกด้วยก่อนเข้าวิหารด้วยนะครับ
โอเค หนึ่งใบนะคะสองใบค่ะนี่ค่ะ
คนแน่นมากเลยครับแต่ค่อยๆไหลไปตามคลื่นมนุษย์
ใช่ค่ะ
กระเดิบกระเดิบ นี่ไงครับพระพุทธไสยาสน์หรือที่เรียกกันว่าพระนอนวัดโพธิ์ประดิษฐานในพระวิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับ จัดว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครและก็ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ3ของประเทศเลยนะครับ ที่ฝ่าพระบาททั้งสองข้างซ้ายขวาเป็นรูปมงคล108ประการซึ่งเป็นคติความเชื่อที่ปรากฏในคัมภีร์ ทินาลังการฎีกาของลังกาครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นงานฝีมือช่างหลวงในสมัยรัชกาลที่3จะเขียนเรื่องมหาวงศ์พงศาวดารลังกาทวีปอยู่บนผนังเหนือช่องหน้าต่างขึ้นไปครับ ผนังระหว่างช่องหน้าต่างเขียนเรื่องพระสาวิกาเอตทัคคะ13องค์ เอตทัคคะ10ท่านและอุบาสิกาเอตทัคคะ10ท่าน ชาวต่างชาตินำเหรียญมาใส่บาตรกันด้วยครับเป็นภาพที่สวยงามจริงๆตอนนี้กำลังเดินออกจากวิหารพระนอนแล้วครับ จะไปทางไหนต่อดีเราคนเยอะแยะไปหมดเลยครับงงนะเน
ขณะนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนาเจริญพร ต้อนี่รับ
ย
คณะศรัทธาจากศาลายามหาสวัสดิ์นครปฐมนะครับนำโดยเจริญนะครับ
เดินเรื่อยๆมายังด้านหลังของพระวิหารพระพุทธไสยาสน์
ดังที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัชราจารย์ รองเจ้าคณะ
ก็จะพบกับสวนมิสักวันหรือว่าเก๋งจีนครับ ในอดีตบริเวณสวนมิสักวันแห่งนี้เคยเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของเจ้านายระดับเจ้าฟ้าและเชื้อพระวงศ์รุ่นเล็กนะครับ ภายในเก๋งจีนมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องสามก๊กครับ
ว่าข้าพเจ้า
วันนี้คนเยอะมากเลยครับก็เป็นวันสุดท้ายของปี
ได้ ถูกลอตเตอรี่ที่วัดโพธิ์ 12 ล้าน ที่วัดโพธิ์
วันที่ 31 ธันวาคม 2566 คร
เศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นที่วัดโพธิ์นะครับ ก็ขัออนุโมทนาคณะสัตยาสาธุชนทุกท่านทุกคน
บ คิดว่าพรุ่งนี้ คนจะเยอะกว่านี้แน่นอนเลยครับ
มาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วในวันนี้นะครับ
อันนี้ก็คือหอระฆังวัดโพธิ์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ เดินไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยครับ มีร้านค้าขายของให้กับนักท่องเที่ยวมากมายเลยครับ เลือกชิมกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ตรงนี้ก็จะเห็นมหาเจดีย์สี่รัชกาลครบทั้ง4องค์ชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันดีกว่าครับ ตรงนี้เรียกว่าศาลานวด มีบริการนวดแผนไทยให้ด้วยนะครับ ซุ้มประตูทางเข้าชมพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลติดด้วยกระเบื้องเคลือบสวยงามมากเลยครับ เราเข้าไปชมพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลด้านในกันดีกว่าครับ พระมหาเจดีย์องค์นี้ก็คือ พระมหาดิลกธรรมกลกนิทาน สร้างในสมัยรัชกาลที่3ทรงพระราชอุทิศถวายแด่พระบรมราชชนก คือรัชกาลที่2ครับ นับเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่2พระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรดยาน สร้างในสมัยรัชกาลที่1เพื่อครอบพระศรีสันเพชรซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่สูง 16 เมตร นับเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่1ครับ พระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขารสร้างในสมัยรัชกาลที่3ทรงพระราชถวายอุทิศถวายเป็นพุทธบูชานับเป็นมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่3ครับ พระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทยสร้างในสมัยรัชกาลที่4ทรงสร้างขึ้นตามแบบพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยกรุงศรีอยุธยานับเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่4ครับ ระเบียงรอบๆพระมหาเจดีย์ก็มีแผ่นจารึกที่เป็นมรดกแห่งความทรงจำแห่งโลกจำนวน 1,440 แผ่นครับและยังมีพระพุทธรูปปางยืนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับยังมีข้อมูลความรู้ต่างๆเกี่ยวกับวัดโพธิ์ให้ศึกษาด้วยครับ ถัดมาก็คือพิพิธภัณฑ์นวดไทยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ประกาศรับรองจากองค์การยูเนสโกเลยนะครับ ภายในจัดแสดงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาการนวดไทยพร้อมข้อความและเสียงบรรยายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยครับ และยังจัดแสดงประวัติความเป็นมาของการนวดไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดโพธิ์ก็มีจัดแสดงให้ดูด้วยนะครับ เมื่อเราเดินออกจากพิพิธภัณฑ์นวดไทยเราก็จะเห็นพระมณฑปหรือหอไตรจตุรมุข พระมณฑปนี้นะครับสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3แทนหอไตรหลังเก่าที่สร้างในสมัยรัชกาลที่1เป็นหอไตรเครื่องไม้มุงหลังคาดีบุกโดยโปรดเกล้าให้สถาปนาเป็นสถาปัตยกรรมจตุรมุขยอดมงกุฎประดับด้วยกระเบื้องเคลือบกระเบื้องถ้วยหลากสี เป็นลวดลายที่วิจิตรงดงามยิ่งนักภายในตู้มีปราสาทจตุรมุขประดิษฐานพระไตรปิฎกอยู่นะครับ วัดโพธิ์ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทยมองมุมไหนก็สวยงามจริงๆเลยครับ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือยักษ์วัดโพธิ์ครับตั้งอยู่ทางเข้าหอไตรจตุรมุขตรงซุ้มประตู ประวัติการสร้างยักษ์วัดโพธิ์นั้นเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ได้มีการโปรดเกล้าให้รื้ออสูรเฝ้าประจำประตูทั้ง4ประตูออกแล้วนำลั่นถันหรือตุ๊กตาศิลาจีนมาแทนได้โปรดเกล้าให้หล่อรูปยักษ์ขนาดเล็กจำนวน8ตนตั้งไว้ที่ทางเข้าหอไตรจตุรมุขตรงซุ้มประตูทั้ง4ด้าน ด้านละ1คู่เพื่อทำหน้าที่พิทักษ์รักษาหอพระไตรปิฎกแต่ในปัจจุบันยักษ์เหลือเพียง2คู่เท่านั้นคือมายาลาบซ้ายกับแสงอาทิตย์ขวาอยู่ทางประตูทิศตะวันตกเฉียงใต้และพญาขอนซ้ายกับสัทธาศูนย์ขวาอยู่ทางประตูทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ใกล้ๆกันนั้นก็มีสระจระเข้แต่ไม่มีจระเข้นะครับ น่าเสียดายวันนี้ไม่ได้เปิดให้เข้าชมครับ แอบส่องดูข้างๆก็เห็นมีแต่น้ำพุและก็สวนหย่อมเล็กๆอยู่ภายใน ด้านข้างเราก็เห็นมีเจดีย์อยู่ด้านในเช่นกันครับโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมชมใหม่นะครับ บริเวณนี้เรียกว่าเขามอหรือภูเขาจำลองจะมีประติมากรรมรูปฤาษีดัดตนในอิริยาบถต่างๆประดับประดาอยู่ที่เขามอนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหว้พระในพระอุโบสถกันครับ เมื่อก้าวเดินเข้ามาเราเห็นเจดีย์ทรงแปลกตามากเลยครับเจดีย์นี้เรียกว่าถะเจดีย์ศิลปะจีนตั้งอยู่ระหว่างระเบียงชั้นนอกและชั้นในรวม 20 องค์พระระเบียงรอบอุโบสถมี2ชั้นนะครับชั้นในมีพระพุทธรูป150 องค์ชั้นนอกมีพระพุทธรูป244 องค์ครับคืนนี้ที่วัดโพธิ์จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับ เมื่อเราเดินเข้ามาในเขตพระอุโบสถก็จะเห็นเสมาคู่เนื่องจากวัดโพธิ์เป็นวัดหลวงนะครับ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากรเราเข้าไปไหว้ขอพรปีใหม่กันเลยครับ
ตั้งแต่ออกมาจากนู่นเลย
พระพุทธเทวปฏิมากรที่ฐานชุกชีก่อไว้3ชั้นชั้นที่1บรรจุพระบรมอัฐิและพระราชสรีรังคารของรัชกาลที่1ไว้ ชั้นที่2ประดิษฐานรูปพระอัครสาวกทั้งสององค์ที่ฐานชุกชี ส่วนชั้นที่3ประดิษฐานพระมหาสาวก8องค์หรือพระอรหันต์8ทิศครับ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังเขียนเรื่องมหาโสตบัณฑิตและเรื่องอื่นๆเช่นพระสาวกเอตทัคคะ41องค์เป็นต้นครับ เราไหว้พระขอพรในอุโบสถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าไปไหว้พระที่วิหารทิศกันต่อเลยครับ วิหารทิศนั้นจะเชื่อมต่อกับระเบียงอยู่รอบพระอุโบสถทั้ง4ทิศเลยครับ เริ่มจากองค์แรกเลยนะครับพระวิหารทางด้านทิศใต้ประดิษฐานพระพุทธชินราชวโรวาทธรรมจักรอัญเชิญมาจากเมืองสุโขทัย วิหารทางด้านทิศตะวันออกประดิษฐานพระพุทธโลกนาถเคยประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีสันเพชรสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พระวิหารทางด้านทิศตะวันตกประดิษฐานพระพุทธชินศรีมุนีนาถอัญเชิญมาจากเมืองสุโขทัยเช่นเดียวกันครับ พระวิหารทางด้านทิศเหนือประดิษฐานพระพุทธปาริไลยรัชกาลที่1ทรงสร้างขึ้นใหม่เมื่อครั้งทรงสถาปนาวัดโพธิ์ครับ และยังมีสถูปหรือพระปรางเป็นพุทธสถานที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุสิ่งของที่ควรบูชาไว้ภายในประดิษฐานอยู่มุมลานพระอุโบสถชั้นนอก4ด้าน4องค์พระปรางแบบนี้มีชื่อเรียกเฉพาะว่าพระอัคคีเจดีย์ครับ นอกจากนี้แล้วยังมีประติมากรรมอื่นๆให้ชมมากมายเลยครับ กลับแล้วนะครับ